ผมเจอศรีสะเกษพอเวลาถ้าเขาบอกว่าอยู่จังหวัดศรีสะเกษนี่ผมจะกลัวก่อนเลย แหยงเลยพูดตรงๆนะแต่ไม่ใช่ว่าคนจังหวัดนี้ไม่ใช่350,000ไม่ใช่คนจังหวัดนี้ไม่ดีนะไม่ใช่นะเฉพาะ <laughs> ลุงสองคนแล้ว ลุงสองคนนี้แล้วกัน เป็นขยำเป็นกองนี่เลยเฮ้ยมาช่วยกันไอ้โจ้ไอ้โก้มาช่วยกัน
ตอนนั้นแกไป
โอ้โห
แกชอบสะสม
แล้วมาห่ออย่างนี้เลยเดี๋ยวห่อกลับไปทำไงอ่ะ
อันไหนเก๊ก็ห่อไป
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะดูเขาห่อมาแบบนี้
นี่หอมเหมือนทุเรียนอะ
ห่อแบบทุเรียนเลย แล้วเดี๋ยวห่อกลับไปยังไงเนี่ย มันมีแต่พระนี่ไม่วันก่อนเห็นมีหลวงปู่ทวดพวกเตารีดพวกปั๊ม
ไม่มีเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
เอามาปะ แล้วเอามาไหม
เอามา
เอามานะโอเคโอ้โหเฮียเล่นเอาแต่พระที่แบบ
แกสะสมหลาย
เอาแบบ
ปีแล้ว
ไอ้พวกนี้
เก๊ๆแท้ๆเก๊ๆอะไรเงี้ยใหม่ๆ
ผมไม่ดูผมดูไม่รู้ว่ามันชัวร์ไม่ชัวร์
อ๋อเอาพระที่ไม่ชัวร์มาขายก่อน
ไม่ใช่ให้คุณบอยดูก่อนมันถึงจะ
อ๋อเช็คพลังก่อนเช็คพลังก่อน
นั่น
อ๋อถ้าผมมีพลังเฮียจะหยิบ โซนอื่นมาให้ดูใช่ไหมตอนนี้ต้องเช็คพลังบอยท่าพระจันทร์ก่อนว่าบอยท่าพระจันทร์ดูเป็นหรือเปล่า
ใช่ดูว่า
ดูเป็นหรือเปล่าโอเค
วิทยายุทธถึงขั้นไหนแล้ว
ดูฝึกเพิ่งลงมาจากไอ้นี่วัดเส้าหลินหรือเปล่าฝึกวิทยายุทธผ่านหรือเปล่าถ้าผ่านแล้วถึงจะเอาพระ ที่จะมีราคาให้ดูนะตอนนี้ นะครับเอาพระแบบเหมือนไปเอาตลาดวราชนดามาสมัยก่อนเลยเนี่ย
นี่เขาเอามาให้เป็นพวงเป็นพวงไง
อ๋อแล้วเฮียรับซื้อด้วยเหรอ
ก็โอ้30-40 ปีแล้วเด็กเอามาให้
อ๋อเด็กเอามาให้
เด็กเขามาขายมาให้เช่านั่นแหละ
แล้วเพื่อนก็เข้ามาให้ด้วยแล้วเพื่อนที่เขาเรียก
เหมือนแบบเหมือนลองตาผมเลยไม่รู้ไงไม่รู้ ชุดนี้สโลสเลพระเครื่องไปทางนู้นสโลสเลอันนี้วะอันนี้ดูยังวะ อันนี้มันกูเลือกไว้ตรงนี้มุมล่างเนี่ย เลือกพระขุนศึกไว้
ข้างล่าง
แหมเฮียนี่มีการวัดพลังผมก่อนด้วยนะ ถ้าพลังดีแล้วค่อยมาดูอย่างอื่นกันโอ้โหเพราะว่ามาแบบ ขมุกขมัวพระเครื่องหมดเลยอ่ะ
เผื่อได้แตกอะ
อันนี้ยังไม่ใช่ชุลมุนนะถ้าชุลมุนยังมีแบบเก๊แบบดีไอ้แท้ดีๆอย่างเงี้ยองค์แพงๆอย่างเงี้ยหลงมาได้เงี้ยอันเรียกชุลมุน
เผื่อมันมีพกกับไม้คุณดอยคุณบอย
อันนี้คือ ของเฮียชุดนี้เขาเรียกขมุกขมัวพระเครื่อง มาแบบงงๆมึนๆ
รับมั่วไปเลย
แท้ก็มีแบบสึกๆเลี่ยนๆน่ะมาแบบขมุกขมัวพระเครื่องนะฮะ
เก่าแก่มาก
โอ้โหนี่คืออันนี้คือชุดลองตาบอยท่าพระจันทร์นะฮะโอ้โห สรุปเจอแล้วนะที่เฮียเอามามีเท่านี้พระทั้งหมดมีเท่านี้นะอ่ะงั้นโกยเก็บไปก่อนอ่ะโกยเก็บไปก่อนอ่ะชุดนี้เฮียเอากี่บาทอ่ะ
ไม่รู้เหรอคุณบอยคิดเท่าไหร่
โอ้ผมว่าต้องถามเฮียแล้วมั้ง สรุปเจอแล้วนะ ไม่หายนะ อันนี้เก๊อ่ะคืนไปก่อน
ยุคพ่อเลย
หลวงปู่เพิ่ม
เพิ่มเก
อ่ะพวกนี้เท่าไหร่อ่ะ ศึกขุนศึกเนี่ยอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้คุณบอยตีเท่าไหร่
โอ้โหเฮียว่าเหอะเฮียเป็นเซียนอยู่แล้วเฮียว่าเหอะ
โอ้เซียนที่ไหนผมไม่รู้เรื่อง
เฮียเป็นเซียนอ่ะว่าเถอะ
แกเป็นเซียนนี่แหละ ไม่งั้นจะได้
พอบอกพระหายนี่ผมเครียดเลย เครียดเลย
ผมว่าเอามาเยอะมันหายไปไหน
นี่ก็ไม่เล่นกัน อะไรมา เดี๋ยวต้องแกะนะโจ้ก็มาแกะนี่แท้วะเนี่ยวัดอะไร
ตรงนี้ไม่รู้ใช่ไหม
ไหน พอเจอนี่เริ่มหลวงปู่ทวดอยู่แล้ว
หลวงปู่ทวด
แกะดูนี้ใช่
เป็นอะไรเป็น
ไม่รู้รุ่นไหน
ไม่ว่า
เนื้อว่านไม่รุ่นไหน แค่เฮียเจอพระได้ผมโล่งเลยอันนี้ไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอานะ
นี่ก็ไปซ่อมคอหรืออะไรเนี่ย ไม่รู้จะเช่าอะไรเฮียเลยฮะ
มันไม่เข้าไม่ได้ใช่ไหม
เหมือนซ่อมคอเหมือนไปซ่อมหน้าซ่อมอะไรมา
มันเป็นรุ่นไหนเราเป็นรุ่น
97แหละ
ผมนี่ครับผมแต่ว่าซ่อมของ
สององค์นี้เท่าไหร่ 8,000 แล้วกันนะ แตกแตกบินบินหักหัก ไปไหนแล้ว เก็บเลย
ไหนไม่ใช่
แม่เมื่อกี้ผมเอาคู่กับสององค์ไปไหนไอ้องค์นึงอ้วนๆอยู่ไหน
นี่ไง ขอโทษที
เป็นไงเฮียเอาไหนทีเด็ดเอาทีเด็ดหน่อยเท่าไหร่เฮียบอกเลยทีเด็ด
ตรงนี้เท่าไหร่ ไม่รู้คุณบอยบอกมา
อย่าบอกไม่รู้เลยเฮีย
เฮ้ยทำไมเบาเงี้ย
อันนี้บล็อกธรรมดานะ 10,000เอา
พูด
เฮ้ยทำไมโยกได้วะเนี่ย
คู่นี้10,000แล้วกันอันนี้ไม่เอา
เฮ้ย อัดไว้ได้
เอาแค่สององค์พอไหนๆนั่งลื้อแล้ว ดูแล้วอย่างอื่นจะเช่าเฮียไม่ได้หรอ เท่าไหร่องค์นี้เท่าไหร่
ไม่รู้คุณบอยตีมาเท่าไหร่
ไม่เอาตีไปแล้วตีไปแล้วแล้วเก็บตีไปแล้วหลายรอบแล้ว
ยังไม่ออกมาเลย
โอ้
ก็ตีไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
โอ้คนละองค์
ไม่ตรงนี้ยังไม่ได้ออกมา
นั่นแหละก็ตีไปแล้วตีแล้วเฮียเก็บเฮียไม่บอกอะไรผมก็ไม่อยากซื้อแล้วไงไม่อยากคุยแล้ว ใช่ผมชอบคุยแบบให้ พอตีราคาปุ๊บเฮียเก็บมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ผมยังไม่ได้เก็บเลยนะตัวที่ตีราคา
ไหนอ่ะ
มีนี่สององค์นี้ก็
เอาเมื่อกี้ไง
นี่ไง
โอ้ที่หกองค์ละหมื่นดิ
เอา 10,000เมื่อกี้เฮียเก็บไปเลยอ่ะ
ให้ 10,000
โอ้
เอาแล้วเฮียไม่พูดอะไรไง
โห เงินไม่ปล่อยแล้วครับตัวนั้นไม่เป็นไร
ถูกไหม แล้วเฮียจะปล่อยเท่าไหร่อ่ะ เฮียจะปล่อยเท่าไหร่อ่ะ
ตรงนี้
ถูกไหม สวัสดีครับ ครับ เฮียตีให้ผมตีพอผมตีปุ๊บเฮียเก็บ มา แล้วอย่างเงี้ย10,000สรุปขายไหม
ยังไม่ขายละ ไม่เป็นไรยังไม่ขายแล้วพวกนี้คุณดอยก็ยังไม่ตีนะ
แม่ง นี่เทบอกว่า
จะไปตียังไงตีอะไรก็เก็บเก็บเก็บแล้วผมจะรู้ได้ไงเฮียจะขายยังไงไม่ขายยังไงถูกไหม
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
ถูกไปเนาะ
เอาองค์เดียวเท่าไหร่เอาองค์ละเท่าไหร่เฮียว่ามาองค์ละเท่าไหร่เอามาอยากขายเท่าไหร่องค์เท่าไหร่
อื้อหือ
จะเช่าซื้อโชว์ FC สักทีนึง คนศรีสะเกษแต่ผม เจอศรีสะเกษแล้วผมเครียดทุกทีอะ
ทำไม
รอบก่อนก็มีแบบเนี้ยศรีสะเกษเหมือนกันกลัวเลย แต่คิดว่าภาพจำมันหายไปแล้วนะยังมาใหม่
อืมอืม ว่า ตรงกระแทกมานะ
เท่าไหร่อ่ะองค์เท่าไหร่เฮียว่าเลย
โทษโทษโทษ
ยาวเท่าไหร่
องค์เดียวเหรอ
องค์เท่าไหร่อ่ะ
ก็20,000ไม่ได้เหรอ
ฮะ
20,000ได้ไหม
อะไร20,000ตรง
พระอะไรผมก็ไม่รู้
หลวงพ่ออะไรอ่ะจะถามเฮียเนี่ยหลวงพ่อเลย
ผมยังไม่รู้เลยหลวงพ่อ
ปวดหัว
หลวงพ่ออะไร ผมไม่รู้จริง
นะ
อ่ะองค์เดียว10,000ได้ไหมอ่ะ10,000เอา วัดใจเลยดูนะขายไม่ขายเอา
เดี๋ยวต้องลอง
ให้เฮียเขาดูอีกทีให้พี่นัทดูอีกทีนะดูงง
ต้องไหว้ดี
ต้องใช้ผ้าหลอก
ที่หมายดู 10,000ผมซื้อ10,000ขายไม่ขายไม่ขายเก็บเลยเอา จะได้ไม่เสียเวลาผม
ผมไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไร
ไม่เป็นไร10,000ผมไม่อยากบอกเฮียละ สรุปไม่ขายนะเฮียนะ15,000ได้ไหม
ช่างรวมไหนวะ
20,000 อะไร
15,000ได้ไหม
นิดนะ
สององค์นะ
ว้า
พวกนี้มันถูก
นี่เขาสูง
เอา 12,000อ่ะ
น่าจะต้องเก็บ
สูงไป
อีกหน่อยเนาะ
ได้ไหม12,000
ได้เกินเงี้ย
เฮียไปดิ ยังดูหน่อยผมดูแบะแบะไงไม่รู้นะ ได้ไหม12,000
20,000นะผมบอก
15,000แล้วกันนะ
20,000
18,000 แล้วกันเอา
เราก็ไปซื้อพระแก้ว
18,000ได้ไหม
20,000
19,000ได้ไหมเอา
ว้า
ตัววันได้
19,000ได้ไหมเอา
พันเดียว 20,000
ไม่เอา 19,000ได้ไหมเอา
20,000มันสูงไปเนี่ย
ใช่
ได้ไหม19,000
ที่ตรังที่นั่นว่าไปตรังไว้
เชื่อผม
ได้ไหมเฮีย
เอา20,000แล้วกัน
19,500เก๋นะ
ทำไม
โอ้ยเดินทางมาตั้ง500 กว่ากิโล
นั่นดิเออมาตั้งไกล
19,500 ได้ไหมเอา
มาตั้งไกล
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาแค่นั้นเองเอาไม่เอาก็ไม่เอาไม่เอาแล้ว
500
ถ้า19,500เอามาลื้อมาเลย
หมื่น
ไหม เร็วเฮียถ้าเฮียเดินออกจากร้านผมเหลือหมื่นเหลือ8,000เลยนะบอกไว้ก่อนเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ
ได้ไหม19,500
20,000 20,000
19,700ได้ไหม
ยิ่งเอาไปทำไม300
ทำไม เออ300
ผมบอกเฮีย19,700ได้ไหม ฮัลโหลครับอันนี้แกะดู ครับครับครับพี่ทิมครับครับผม ได้ครับได้ครับได้ครับ อยู่ชั้น3ฮะชั้น3พี่ทิม ครับครับ19,800ได้ไหมเฮีย ก็200เฮียขี้เดี๋ยวทำไมอ่ะ ลด100ได้ไหม ปั่นละผมปั่นละ ช่างมันเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผมพูดตรงนะ ผมคัดพระเนี่ยจากกองพระเก๊เนี่ย แล้วสไตล์ลุงคนนี้แม่งสไตล์แบบ แม่งเอาแบบพระเก๊ๆมาให้ดูอะแล้วมาเช็คเช็คเช็คเนี่ยพอเจอแท้แล้วทำเป็นผมเคยมีเพื่อนศรีสะเกษน่ะเขาเป็นคนดีมากเลยน่ารักมากแต่เจอเฮียสองคนเนี่ยคนนี้กับคนที่ศรีสะเกษมาจากศรีสะเกษทั้งคู่นี่น่ากลัวทั้งคู่ฮะ